Know their place. มนุษย์ก็ควรรู้ดีว่าอยู่ที่ของมนุษย์ฮัลโหลสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดาชแนลที Channel, ่เช่นเดิมนะจ๊ะและอยู่กับคุณอตอมในเดิมในเกมอาโวนะจ๊ะและวันนี้ก็จะมารีวิวฮีโร่ให้ได้ดูกันซึ่งฮีโร่ในวันนี้ก็คือ คุณแม่อิลูเมียนั่นเองจ้าแตนแต่แต,แ,ต,แ,ตและวันนี้คุณแม่นะจ๊ะก็จะมาเจอกับเทพีอิลูเมียเหมือนกันจ้าดังนั้นก็คือจะเป็นอ่เทพีอิลูเมียฉ um บับของฝรั่งนะมาเจอกับเทพี um ia, อิลูเมียเนว์ชั่นของชาวเอเชียนะคือเทฟีเทพีตะวันตกประทะเทฟีเทพีตะวันออกค่ะและวันนี้นะคะคุณไอตอมก็จะเป็นเทพีตะวันออกค่ะ เทวีมณีไฟอ่ต้องเจอกับเทพีอิลเมีแห่งตะวันตกนะจ๊ะมากันเลยค่ะเราจะมาไฟกันที่เลนกางนจะไฟกันเลยที่เลนกลางนะจ้ามาคุณแม่อิลเมีก็เดินไปเลนกลางแล้วค่ะมาเจอกับเทพีตะวันออกเจอกับเทพีตะวันตกนะคะตบกันเลยค่ะมาจ้าจมตายสะเถอมามาเลยค่ะ ตึงๆตังตาดึงตึงมาเลยค่ะมาเลยมาเทวีไม่มี้าหยยดเห็นเทือกเขาภูผานเจอกับเทพีตะวันโต๊กนะคะมือนี่น่ะมาเทพีตะวันออกกับสเป้าอีสานเนาะมือนี่น่ะเนาะมาเลยมาคุณแม่ก็สีเดินตะมะตะแมะอยู่นี่แหละมะตึงๆตึงตาด่าดึง มาเลยค่ะมาสไปฉันสวยกว่าชพรยฉันสีแดงเห็นไหมสไปฉันสีแดงงามขนาดสไปหล่อนหาสีม่วงแร่กะตตามสีชมพูอ่อนอมม่วงนะสีดอกลาเวนเดอร์ส่วนฉันเป็นสีแดงดอกกุหลาบแห่งปากเซพนะปากเซนี่จังอะไรคื้อปากเซนี้ประเทศลาวเหมอนอ อุ้ยใส่ชุดอ่าวใหญ่ก็ต้องเป็นกุราบแห่งโฮจิมินซิตี้สิใช่กุราบฮานอยสิเออเป็นกุราบฮานอยสีแดงดอกกุราบฮานอยนะเบอร์นี่นะมาคุณแม่อย่างไปกับฟ้อนไปค่ะตายหาไปละอิลูเมียตายโตแรกเลยนะแต่เาบอด้ค่าห่างโดนค่าตายหาละสมนะเซตประกองดองเปลาหน้าค่ะ แม่ก็เดินเวยๆตรงกลางคะ่ะรอนางเกิดแล้วก็มานะสุกใสตอนนี้นางก็ถือด่าอยู่แจ๊มาแล้วนางมาแล้วค่ะมาแล้วตบกับสั่นเลยมามาตบกันมามาตบกันมาแมาค่ค่ะแม่ตีมังกรคะ่ะไปตีมังกรมาฮะปอยใส่ย,ยางคะ่ะเออมา ลอยอยู่ปาลเมอบออยากคายได้ยินปาลเมอร์หามาออกอมตีกันตรงกลางนี่มาเลนกลางมาตบกันเลยมันขึ้นอ้อโดนหัวแหมตบสะบัดนี่เด้อเอาจัดการมันตุ้มอะเลี่ยตันซับัดทัานไม่ท่านไม่ไม่ทันแต่นังไงก็ถือลิงค่ะเราได้แอสซิสจอยมาสะบัดอีูมันใกล้นูปีศาจกระดูกมามาตีกับคุณแม่สัตวบอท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 ้อมีองค์แม่เด้อมา ตีองแม่มาตีมังกรมังกรนาแลนี่มะตีมันตีมันได้แล้วทีมเฮาอะตโตโตหลบอันตินางได้ค่ะนางบาัถึกนะคะประมือโปคือคุณแม่ <c oughs> คุณแม่ผันมือโป้เลยจ้ะดีเลิศห้าสูแล้วนะตอนนี้กำลังลงแรงอยู่เด้อมามาค่ะอ,อันเลิศคาริงกก ลิงโกกันค่ะเอา้าตายฮซ้ำกำลังสวมลิงโกผัดตายซ้ำเออเซฟประกองดองล่ะถือโอมากี่ตายมาตั้งได้ล่ามาตบแข่งกันมาไข่งามกวัาต้องได้มงมหมมาตบกันเลยมาตบกันได้บริย,ยานนะคะงามขนาดนี้นะเทพีตะวันออกเจอกับเทวีตะวันตกเลยมือน่นะเป็นตะวันตะเวนเทพีตะเวนออก กับเทพีตะเวนขึ้นเอ้ยเทพีตะเวนออกกับตะวันขึ้นหรอวะกับเทพีตะวันตะเวนตกหูเนาะจังได้ล่ะสกิลอยู่สกลกไปฮอดกลุ่มเทพกลุ่มท้ายบุนเดอร์สกิลหาไอหนังนะนังกำลัง,ง,งพิมพ์ดามูอยู่บอสอยู่หลังป้อมหมามาตบก,บ,กบกันก้อนมาตบกันก้อนมามะบอสทึกลบได้ อันติคนเด๋อกับอันติคนงามคนงามอันติไข่กับถือกคนถือกอันติไข่กับบดถือกเจ้าคนอันเลิศด่ะพิเทนอันเลิศดให้ตานี่ฮะคุณเม่ก็ยางไปย่างมาตลอตลอฟ้อนไปฟ้อนมาอยู่ตามเลนนี่แหละค่ะมามนเลยค่ะมา s my w มูมันจะต้องพี่โฮมูมันจะต้อง ทุกทรมานด้วยความพิโหดความเครียดขอแค้นของคอยอีพอยร์ลิเตอร์ยังไม่เห็นตีป้อมพี่สั่งค่ะมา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 ไปลุกไฟอ่ะลูกเจอลูกไฟจีนนะลูกไฟนางพญานกาเรียนมา <c oughs> นางพญาหงษ์นางพญานกาเรียนเราจะท้อกี่มานี่แน่ปั่นคุณแม่บ่เห็นอ้าอยู่ังอร่อยคุณแม่ ถึงกราบาะบะาตาคุณเมตตายซ้ำผีฮานะใส่อุกกาบา t นั่งคือสัวเราเยอะสารวัตรสันตากันตายตรงนี้ฮะถืออุกกาบา t นั่งตายฮะเซตประกอนดองซานีตะบอมาซอยน้องอิลูเมียบอท่านน้องอิลูเมียตายซ้ำแบบวันนี้ฮะมาเตี้ยตุ้ง จังได้ล่ะสตันให้ืมูนางกำลังย่างไปแล้วระวังนางระวังนางเลิศค่าค่าได้โตเนึงอยู่ไหมอันนั้นอีไปลอยนางไว้โอเลตเตซึ่งปฏิตายหาได้น้ำโอเลตเตซึ่งถึกนั่นตายหาซ้ำนางไวโอเลิตายปะตายห้าปะถึกอิลูเมียขาดตายห้าที่หาไว้เลยทันว่าวประธนขาดคำตายซ้ำเซตประกองดองมาเลิศค่าเป็นจังไดล่ะถึกอัอนติพิเทนตายห้าละตายซองอ่ะถึกเอ็กซ์คาลิเบอร์ห้าไหม ถืกดาบประแสงของเงาไต่ซ้ำมามาี่ลิลิเตอร์ทถานี้ตะลุงเท่านี้มันสียากตื่นตีนคุณแม่สันเบาะมาโทษไม่กีดการกันตายกันกันเลยตายเลยเห็นผมกี้นะมาไปซอยมูออ้าโทหลบได้แบบดิจิตอลค่ะเบิ่มคุณแม่หลบอันตินาอิลูเมียบอกงามได้มามาไหมแมาตีมันอตีกันตีมัน อ๋ปบบอปนกับอ๋ปอปนกับผู้ชายอ่ะปลิงโกกกับพี่ซานิดมาน้องอิ๊กเดนได้ป้อมแล้วค่ะเดินตะล้ะอมไปเลนกลาง13บต่อห้าอยู่เด้อตอนนี้หามาทีมเฮานำอยู่ส,สวยๆคุณแม่บได้ค่าไข่เลยคุณแม่บ่อด้ค้าไข่เลยค่ะตานี่นะมามามาเลนกลางมาแล้วมาตบกันมาเลยมามาตบกันเลยกันบอย่านนะคะมามา ตายแห่อันสองแอนตี้วบลฟอร์มีตุ้ม <c oughs> สะใจหลายถือขาะตายฮาเซฟประกอบยูดเจ้าชอล l กส์ e ม่เวิ l ์เป็นจังใดลาะตายฮาเซฟประกอบดองอิลูเมียต,ตปอมถือคุณแม่ค่ะเทพีตะวันตกถือเทพีตองออดสังหารเซฟประกอบดองนอนตายคือมาค้างถนนนี่แหละมะ ตาลิตตน,นานอนนังตายคือหมาค้างถนนนี่แหละมั้ยเป็นหมาขี่เฮี้ยนนะนอนตายคือหมาขี่เฮี้ยนนี่แหละว้าวส่งหน้ากันบริ้เทียนเลยกันได้ค่าตัวหนึ่งแล้วมั้ยเออเออเออบดถึหลบได้พทฤษถือเซนอันติคนเดอร์สู่อันติคนงามแล้วนออันติคนเดิม ตุ้มนี่อติคนงามต้องถึงทุกคนจังสินี่เบิร์นคนงามมานะเบิร์่ะเฮนบอสดับเบิลคิวเลยแอสซิโตอิลูเมียคนงามค่ะคักขันนาด่ะต่อันเป็นโอเล,เอเลตเตสซึ่งนี่ใส่ชุดกรีริมหากนี่แหละเอาลูดนางค่ะใจสามเด้อนางเต็งโตคืออิโตกัไดายเห็นว่านางเต็งโตคืออิโตกะดายมา บานแตกเบิดแล้วนะสิแปดต่อห้าเออคือไง,งาธอหลักเกมนี่หั่นมามาได้เอโลเมียตัวปอมเหรอนะงับโอ้ต้นทว่าอ้าโอ้เธออันตินางบนตัวนี้ฟิกเกอร์นี่ยังงับยังแม่สุดแมสิตบนางอีกเธออนนึงบ่งนี่บ้าวีฟอเอาเข้ามาวีฟอว์มีตุ้มจังได้ละเออโอ้เือส,สัดดาบไปซ้ำเบลเลตกรีดริมหาตายไปซ้ำน,นะ นีแล้วคุณแม่ยางหนีมาคุณแม่พูดวสนหินสนแปดนะคะเลือดกันเบิร์ดค่ะมาเอาเลือดหลังป้อมแล้วก็สิกลับบ้านงามๆน้องอีลูเมกลับบ้านดีไหมนะาไม่กลับดีกว่ามามาหล่ะเล่นเข้ามาในป้อมนะลุงข่าวเล่นเข้ามานั้นลุงข่าวเล่นเข้ามาอ้าวอ่ะเล่นเข้ามาเอาเอาเออตายฮ่าเซฟประกองน้องข่าวหลายโซ่มันหนาคนข่าวก็ต้องตายโอ้โอ้แต่แต่คือตายฮาถึงอันตีอีน้าขนาดน่ะ เออดิสตากันบดตายกันกลับบ้านก่อนนะคะกันมานะเบิดมาคุณแม่กับอย่างกลับบ้านก่อนน,นคะค่ะมานะกันเบิดกลมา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 ท้อท้อทอแมายี่ต่อ8แล้วะัรบนี้เสาต่อ8เนอะเสายี่สากับแปลว่า20นะ นนางออกของอย่างของนางโอ้นางออกบูมสติกเกอร์เบ่เฮาออกเปลี่ยนจากบูมสติกนะตายฮาเซตประกองดองออกมาเป็นเป็นฟอสตี้นะฟอสตี้กับซิเปิลสกิลซ,ซีซีของคุณแม่หันนะตนันเซลโลนะเป็นแล้วแต่คนมารนะ์กเนาะเขาก็ออกฟอสตี้นางก็ออกบูมสติกนะนางแบบัตีกับ ตายห้าไปจังใดล่ะลุงลิกเตอร์สมน้ำหน้าอีตาลุงแถวตายห้าเซฟประกองดองอ๋ออีมาลแลนตีคุณแม่เอาตึกบรีกรีดผัดตายซับเอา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 ดีๆท่านตัดตัดตัดท้อมาคุณย่าติแม่บริ่าตนะแะแลนมาหรอมามามาตีมันแลนดักหนาค่ะสปัตตบปึ้งตึ้งจังใดล่ะพีกระดูกตายห้าอิตาเชลันส์ไมวิว สูก้าจังใดมทาท้าทายควมมประสงค์อำนาจของเจ้าแม่เฮอ้อแต่ต้องตายละคะมันน่าตายฮาเซ่ประกองดองพี่เบิด์ะตะตานี้เทนเลี้ยงดีเออกระเม่นอืมพี่เทนกันไฮดีดีตานี้ฮะเออ น้องอิลูเมียกเกิดเว้ยแต่่าเห็นนางกับกันให้วอเลติซิ่งนะอิลูเมียก็เดินไปดังมาบวมิไผ่กันคนงามมะมาันซูมเบ่งความงามขุนแม่ไกลๆมาคุณแม่มแมก็ย่างไปโฟดไปค่ะลำพูไทยวันี้ลำพูไทยลำทัณฑบันทีตเฟย์ยอดนะคะมาค่ะ<ล>ติรงติงติงตึงเตึง,ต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 งมาเลยนั้นค่ะมาอย่างไปลุงโอมาสิมันมาลอยป้อมค่ะ ัตตทฮะไดาวิลเรเวสต์นีสฮะพวกมันจะต้องเสียใจทำแบบนี้กับข้ามูมันจะต้องเสียใจเหทปแบบนี้กับคอยนะน่าสปัตตบรถอีแต็กตายรถอีแต็กเซตประกองน้องมามาแล้วค่ะอิลูเมียนกับสุ่มย่างไปเลนกลางนะตอนนี้ค่ะสปิตตบซุ่มนั้นมา What smart you might ไหมคุณแม่กระซิย่างมาเล่นอันติคนเดนอร,ถถรด์บอทถือไถ่จ้าคนไหม Try this เบิ้งซิมนี่เบิ้งเป็นจังใดไหมมาหลบับอบได้ยากนะคะลูกไฟนี่สะบัดใส่เหล่าขึ้นบ้านนะ่ะตีกันตีมัน Cover for me อ่ะตีมนมาตกนี่จังใดลระถึกลูกไฟคุณแม่บดิยานฟิกเกอร์เขาไปข่าเขาในป้อมตูมตีทีเดียวบ้านกลางแตก ตายหาเบิร์เซตประกองดองน้าบ้านเตะก่อนนะทีมฮาก็ชนะไปข่ามในมือนี้ต็งตงต็งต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 งคุณแม่อิลูเมียเทพีตะวันอ,ออกก็เอาชนะเทพีตะวันตกไปได้ค่ะในมือนี้นะคะเบิ่งดูโอ้ยพี่แทนได้มองนอง้องอิลูเมียบ่ได้มองซ้ำมากันได้ที่สามหรือที่สี่เบิ่งดู กันได้ที่สามนะโอ้ที่สี่พอมาบันนี้นะ่ะแต่เป็นอย่างคะแนนเท่าลายกว่าอิลูเมอีกฝั่งหนึ่งเนาะนางออกสูตรวัลลัมโบราณของนางบูมสติกแล้วก็เฮคาคีส่วนเฮาขนั้นเปลี่ยนมาเป็นเจาะกร,รอรกับฟอร์ตี้ค่ะก็จบผงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอ um ิลูเมในวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด u b s c r i b e กันได้นะจ๊ะแล้วพบกันใหม่วันหน้านะจ๊ะสำหรับวันนีงก็ขอคำว่าไปบาย